โอเค สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ วันนี้กลับมาแต่วันนะคะ พอดีมีรอบเดือนก็มีเมนเลยละหมาดไม่ได้ก็เลยแบบ เรามาอยู่ร้านกัน โอเค ก็อันนี้ซาจะมา พอกผงพอกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันกำลังรอร่อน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 แล้วเนี่ยที่ทาครีมฝ้าไปเมื่อคืน นี่นะคะ เมนมาสิวขึ้น1เม็ด แต่เป็นเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวเราก็จะจัดการกันด้วยผงพอก ก็ตัวนี้เป็นผงพอกนะคะ ตัวนี้ช่วยปรับสภาพผิวนะคะ ช่วยให้หน้าขาวใสลดสิวนะคะ สิวเก่าและสิวใหม่ที่กำลังจะเกิดด้วยนะคะ ตัวนี้กระปุกละ200 ช่วยให้หน้าขาวใสด้วยนะ เราก็ใส่ลงไป ใส่พอประมาณเท่าที่แบบหน้าเราอะ เราก็คนๆดูก็แล้วกัน นี่น้ำเยอะเกิน โอเค ใส่อีก คนแบบไม่ให้มันเหลวเกิน มันข้นเกินนะคะ ให้มันพอประมาณเนาะ ตัวนี้สามารถแต้มนอนได้เลยนะคะ สั่งได้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศ เดี๋ยวนั่นก่อน ใครที่แบบอยากหน้าตึงนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นมาร์กได้ด้วยนะคะ เป็นการผ่อนคลายผิวหน้าเรานะคะ อุ๊ย หก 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 โอเค เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องถูแรงนะคะ เราแค่แบบ วนๆ เพื่อที่ให้มันลุกหน้าเรา ราคา 200 บาทกระปุก เท่านี้ใหญ่มากอยู่นะ นี่ ใหญ่อยู่ อันนี้เราส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สนใจก็ทักได้นะคะ ใครอยากมีผิวหน้าที่ขาวใสเนียน โดยที่แบบว่าไม่เป็น หา ไม่เลยนะ เขาเรียกว่า หายจากสิว หายจากฝ้าแบบถาวรน่ะ ก็คือทักมาได้นะคะ เพราะของไอริสเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีซะก็คือแบบ ไม่ซื้อแฟรนไชส์ ตัวนี้พอกทุกวันหน้าขาวใส ครีมบำรุงก็ดีทุกตัวเลย เลิศสแมนเตน อุ๊ย เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ได้เลย ที่เหลือเราก็ถากคอ ตัวนี้สามารถทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทิ้งไว้จนแห้งนะคะ แล้วก็ล้างหน้า พอเราล้างออกมาหน้าเราจะนุ่มมากขอบอก โอเค เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สนใจก็ทักมานะคะ ตัวนี้ที่ซับพอกอยู่ก็จะเป็นตัวนี้ผงพอกไอริสนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวใสนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่อง ลดสิวนะคะ สิวใหม่นะคะ ที่กำลังจะเกิด แล้วก็สิวเก่าที่มันขึ้นอยู่นะคะ โอ้ยโอ้ยโดนตา เรียบร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สนใจนะคะ ทักมานะคะ ใครรับปรึกษาผิวหน้านะคะ ทุกชนิดเลย